สวัสดีค่ะ แต่งนะคะ แต่ง อาฟเตอร์ยำ ค่ะ
แม่เดี๋ยวนี้เป็นดาราท่านหนึ่ง
ท่านหนึ่งแล้วหนึ่งอ่า
เออ ไปอะไรยังไงคะแม่มาถึงมามา
ไปอะไรไง มีโอกาสได้เจอพี่โอ แล้วก็พูดคุยกันถูกคอ
อ่ะ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าน่าสนใจ
อ่ะ
ก็คือพูดคุยกันในเรื่องของเฟื่องนครรวมถึงตัวบท แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าบทเรื่องนี้ถ้ามารับแล้วมันมีความ challenge มีความท้าทาย ก็เลย รับดู
อืม
แล้วก็มีความรู้สึกว่าถูกคอกับจริตของ StarHunter
อ่า
ก็เลยรับเล่น
อ่ะเรื่องนี้เป็น character เป็นยังไงคะคุณแม่
character เป็นแม่อ้อยแม่อ้อยจะเป็นประหนึ่งว่าเอาจริงๆเราเป็นคนสวย
อ่ะ
เรา <laughs> ชอบกันค่ะประหนึ่งว่าเราเป็นคนสวยเราเป็นเจ้าของประมาณค่ายเกี่ยวกับวงการบันเทิงเนาะเราก็เป็นหนึ่งว่ามี เป็นผู้จัดการของเจดันผู้จัดการของดาราเป็นเจ้าของค่ายเกี่ยวกับวงการบันเทิงล้วนๆเลยเราก็ว่าเอ้ยจริตเราได้หรออะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ แล้วได้ไหม
เราเป็นคนเรียบร้อยสรุปว่าได้
ก็เหมือนเป็นเล่นเป็นตัวเองด้วย
อ่าส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเล่นเป็นตัวเองด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ตามบทด้วยแต่ว่าทุกอย่างก็มีความรู้สึกว่า
ค่ะ
inner เรามันได้อยู่แล้ว
อ่า
เออคนมันสวยอยู่แล้ว
แม่มารับอย่างนี้แล้วแล้วงานธุรกิจต่างๆของคุณแม่ยัง
ต้องต้องบอกว่าธุรกิจต่างๆหลายๆตัวที่ทำเนี่ยยังคงบริหารจัดการยังคง stable running เหมือนเดิมเพราะว่าเราวาง key man ไว้แต่สมมติร้านร้านยำเราก็จะวาง key man ไว้แต่ละสาขาสมมติวางงานในวงการเราก็จะมีว่าเราก็แบ่งเวลาว่าอันเนี้ยรับวันนี้เดือนนี้รับอะไรแค่ไหนงาน speaker เอ่ยงานต่างๆเอ่ยเราก็จะแบ่งเวลากันอย่างชัดเจนและถูกต้องแม่เป็นคนที่ถนัดเรื่องการ manage เวลาของตัวเอง
ก็คือไม่กระทบใดๆเลย
อ่ากระทบเรื่องการตื่น <laughs> ถ้าต้องตื่นเช้าเนี่ยกระทบ
อ่า อืม
แค่นั้นเอง
ไหนจะแม่มันจะเป็นเอ่อเป็นกรรมการ MUT อีกอะไรอีก
อ่าใช่เดี๋ยว จบจากการนี้เดี๋ยววิ่งละ
อ๋
ไปรอบ keyword รอบ
อ
keyword เนี่ยฮะเดี๋ยววิ่งละแล้วก็กรรมการ
อ๋อ ค่ะ
MUT ก็จะมีรอบรอบ first grade ไปละแล้วก็เดี๋ยวจะมีรอบนี้แล้วก็จะมีอีกรอบหนึ่ง
อืมอย่าง
คนไหนเข้าตาเราบ้างคะ
โอ้ยหลายคนเลยเขาตาหลายคนตัวเต็งไม่เท่าไหร่แต่ว่านางซุกนางซ่อนเนี่ยน่าน่ากลัว
อ่า อ่า
อันนี้น่ากลัว
เข้าวงการนางงามยังไงแม่
เข้าวงการยังไงเริ่มต้นจากไปเป็นกรรมการที่อุดรแล้วทีเนี้ยไปเข้าเข้าตาเข้าตาแล้วก็ดูจริตแล้วจริงๆแล้วเนี่ยยี่สิบย้อนอดีตไปยี่สิบปีที่แล้วต้องบอกว่าเมื่อก่อนเคยทำนางงามมาแล้วเวทีผู้ชายเวทีผู้หญิงก็ตั้งแต่ชยสอนสาครจันทร์สองพันสิบเอ็ดสอนนางตั้งแต่อายุสิบห้าอะไรอย่างนี้
อ่าแสดงว่าแม่ก็แบบว่าเหมือนบุกเบิกมาก่อนหน้านี้แล้ว
สมัยนั้นแล้วก็เรียน
อ่า
อยากรู้จริตเวเนเป็นยังไงจริตฟิลิปปินส์จริตเวียดนามเนี่ยเรียนหมดเลยอยากรู้เรื่องไหนเรียนเรื่องนั้นแล้วก็หาคนที่ว่าเป็น technician ทางนั้นนั้นๆมาสอนเราเลย
แล้วแล้วปีนี้คิดว่าคนไหนที่คิดว่าจะได้มงคะแม่
โอ้ย
แบบเวไหนที่แบบเออตา
โอ้ย
อุ้ย
เราใจ
โอ้ย อันนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่หน้างาน เพราะว่าการฟาดฟันการเชือดเฉือนวินาทีต่อวินาที ตัวเต็งอาจจะอาจจะตุ๊บตัวตัวม้ามืดอาจจะขึ้น หรือตัวเต็งอาจจะนอนมงมาเลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความสามารถแล้วแต่ว่ามงจะเลือกใครในวันนั้น
แต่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 ในนี้คือดราม่ามาแทบทุกวัน เออ
ดราม่ามาทุกวันค่ะ มาแต่วัน first gate เปิดประตูสู่จักรวาล อยากจะบอกว่ามองนางงามให้เป็นความบันเทิง entertain เป็น entertainment อันนี้สำคัญ แต่ว่าการแข่งขันก็สำคัญ แต่ทีเนี้ยต้องดูให้เชิงลึกว่ามองยังไงให้สนุกดูยังไงให้สนุก นั่นแหละต่างหากคือ key ที่ทาง direction ที่เขาวางเอาไว้ประมาณนี้
อย่างนี้มันมีดราม่าที่แบบว่ากรรมการกลายไปว่าไปบูลลี่ตัวนางงามเองแม่
ก็ ก็เอ่ออันนั้นแล้วแต่ตัวบุคคล แต่จริงๆแล้วเรื่องความเหมาะสมไม่เหมาะสม จริง ๆ คือ character ของคนคนนั้นอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าแต่เชื่อว่าเอ่อทางกองเขาเขาเลือกมาแล้ว ว่าเขาต้องการอะไรแล้วเพราะฉะนั้นแล้ว
อ่า
result ผลลัพธ์เป็นยังไงในในตัวนั้น แต่ว่ากรรมการก็รับชะตากรรมไปค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวแม่คือเจอหรือยังแบบเจอแบบจริงจังกับตัวเองดราม่า
ยัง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 ไม่เจออะไรอย่างเงี้ยยังยังไม่เจอ
แต่ก็พร้อม
ไม่พร้อม <laughs> ไม่พร้อม
อย่างนี้จะตั้งรับยังไงคะแม่เพราะเวลาเรามีกรรมการมันจะต้องมีการแบบอ่าพูดคุยแบบว่าอ่าให้คำแนะนำหรือว่าต้องติติงอะไรแบบเนี้ยแม่
อ่า อ่า
จริง ๆ เราเตรียมใจไปก่อนอันดับหนึ่งสองศึกษาข้อมูลอันดับสองแม่ทำ research นางงามนะ
อ่า
คนนี้เป็นยังไงประกวดเวทีไหนบ้าง หลังบ้านเป็นใคร เราทำ research แล้วพอทีเนี้ย ทุกอย่างการพูดคุยการการ comment ต่างๆน่ะมันต้องปิดท้ายด้วยคำแนะนำ
อืม
ซึ่งพอเรามีคำแนะนำให้เขาหรือว่ามีว่าว่าเขาต้องทำอะไรปัจเจกอะไรแนะนำเนี่ยเขาจะรู้สึก happy happy มากกว่าอะไรเงี้ย
แสดงว่าการเป็นกรรมการ MUT ไม่ได้ไม่ได้ง่ายเลย
ยากมาก
ค่ะ
ยากมาก เพราะว่าเสี้ยววินาทีต่อเสี้ยววินาที อันนี้คือสิ่งสำคัญ สติ สติมาปัญญาเกิดอันนี้สิ่งสำคัญเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอโทษนะต้องปากปากแจ๋วปากจัดด้วยไหม
แล้วแต่ character อย่างวันนี้ไม่สามารถปักจะปักฉัดได้ วันนี้ต้องชัด ต้อง comment ในสิ่งที่ควรจะเป็น แล้วก็ต้องต้องให้นางงามโชว์กึ๋นเรื่องรอบวันนี้เป็นรอบ keyword
อ๋อ
อ่าก็ต้องโชว์กึ๋นใช่แล้วกรรมการยังไม่ได้นอนเลยอย่างเงี้ยกรรมการก็จะนั่งอองอยู่แป๊บหนึ่ง <laughs> วันนี้ไม่ได้นอนน้อย
รอบใช้ความคิดรอบใช้แบบ เออ ก็คือแม่ใช่ไหมที่แม่นอน อ๋อแต่ก็นอนนะ
ก็ปรับตัวแต่นอนน้อยแต่นอนนัด
อ่า
อะไรอย่างนี้
ความดาราเนาะเราดูแลตัวเองยังไงแม่ ความแม่ตอนนี้ก็คือกลายเป็นดาราแล้ว
อ่าเป็นดาราท่าน
อันนี้
ดูแลตัวเองยังไงอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราวิ่งงานเอ่ยอะไรเอ่ย
หนึ่ง หลังจากธุรกิจด้วยอะไรด้วย
เอาจริงนะมันถูกแยกเป็นอย่างนี้ สมมติว่าธุรกิจสาขาสี่สาขา แล้วก็บริษัทโรงงานอะไรก็ว่าไป แล้วก็การ collab ตามกับแบรนด์ต่างๆ แล้วก็งานบันเทิงเลือกรับเมื่อมีเวลาว่าง อันไหนถ้าสะดวกไม่มีเวลาว่างอะไรยังไงก็ก็ต้องขออนุญาตว่าเป็นรอบหน้านะคะ อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างของบ้านเนี้ย StarHunter น่ะพี่โอเป็นคนน่ารักเราก็เลยเทคิวให้บ้านนี้ จริง ๆ ไม่ใช่ผู้ชายเยอะ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้
เกือบดีแล้วแม่เกือบดีแล้ว
ผู้ชายเยอะแล้วเด็กหล่อๆเด็กบ้านนี้หล่อๆทั้งนั้น
อ่า
เธอแล้วฉันจะไม่เทคิวบ้านทุกอย่างมาลงลงบ้านนี้เหรอ
อะไรนะพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตบอกว่าไม่ไม่ไม่นี่แล้ว
เขาบอกว่าห้ามกินเด็กในบ้านคำเตือนถ้ากินผู้หญิงจะโดนออกเราเป็นผู้หญิง
อ่า เออ
เราบอกเรายอมโดนออก
เออ
เพื่อจะกินเด็กในบ้านเขา
อ่ะพี่โออนุมัติแล้วนะ
พี่อนุมัติไหมคะ
ออกเลยค่ะ
ออกเลยค่ะ
พี่โอ
อนุมัติให้ออกเลยค่ะคำเตือนคำเตือนหนักมากแม่ห้ามกินเด็กในบ้านเราอะเอ๊ะยังไง
กดข้อนี้ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลยนะกฎเหล็กเลยนะ
เออ
ผู้หญิงกับผู้ชายผู้หญิงโดนออก
เออ
แล้วเรา คือเราเราพยายามเราพยายามวางตัวนิ่งแต่พระเอกแต่ละคนแต่ละเรื่องเนี่ยมาเล่นด้วยพยายามจีบเราแย่งกันอะดราม่าหลังเวทีคือต่อยแย่งกันนะ เออไม่มีใครห้ามเลยใช่ไหม ห้ามว่าหยุดพูดอะไรอย่างเงี้ย น่ารักเฮ้ยจริงๆทุกเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนังไม่ว่าจะเป็นละครนะน่าสนใจทุกเรื่องดูบทดูอะไรต่างๆน่าสนใจมากเลยก็เลยฝากเนื้อฝากตัวกับช่องนี้เนาะเป็นเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่รับเล่นจริงๆเรารุ่นใหญ่แล้วล่ะ เรารุ่นใหญ่มันควรจะเป็นซีรีส์ใหญ่แต่ว่าก็มารับเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแล้วว่าบท บริบทบทมันเหมาะสมเพราะเรื่องเหมาะสม timing มันได้เวลามันได้ก็เลยรับ
เขาจะถามอัปเดตพี่อาการพี่มดดำนิดนึงแม่มด้ดำเป็นไงบ้างตอนนี้
โอ แม่มดตอนเนี้ยวันที่สองต้องไปป้อนยา
อ่า
ป้อนยานางไม่ยอมหลับ แชทกันอยู่ยังทำงานเลยแบบแม่กระเทยตายไม่ได้นะนางบอกกระเทยห้ามป่วยห้ามตายแล้วเราก็บอกว่าป่วยได้แต่ตายไม่ได้แต่ยังกินผู้ชายได้เหมือนเดิมนางก็ด่ากลับเลยปุ๊บแต่ทีเนี้ยวันที่สองเนี่ยต้องบอกว่านางมีสภาวะความเครียดสะสมหนักมากแล้วทีเนี้ยเขามีความรู้สึกว่าลูกน้องเขาเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเขาต้องแกร่งเขาต้องเป็นอะไรไม่ได้ในขณะเดียวกันเนี่ยร่างกายเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกแล้วเขายังดื้ออยู่เราก็ต้องแบบอ่ะเข้าบ้านนางแล้วว่ากินข้าวเสร็จนางก็อยากออกจากนอกบ้านไปกินข้าวนอกบ้านกันหรอหิวหรือว่าอยากออกว่าอยากออกอ่ะออกก็ออกไปกินข้าวเสร็จก็ป้อนยาแล้วทีนี้ปุ๊บก็ไม่ยอมไปโรงพยาบาลถ่ายถอดน้ำเกลือปุ๊บวิ่งมาถ่ายรายการเข้าโรงพยาบาลเขาบอกเขาบอกสนุกเหรอแม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเตือนสติแต่ว่าแม่ไม่ฟังใครหรอกค่ะฉันแข็งแกร่งและฉันแข็งแรงแต่สุดท้ายเราก็มีหน้าที่เป็นกำลังใจให้แม่มดแต่นางก็ยังทำงานเนี่ยจริงๆอ่ะสิบห้าเนี่ยมีงานนะทุกคนขอเลื่อน
เลื่อนเพื่อแม่
ใช่ไปเป็นอีกวีคหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่นางก็ยังทำงานนางใจสู้
อาการโดยรวมเป็น
อ่าอาการโดยรวมจริงๆแบบปลายประสาทแล้วทำให้หน้ายกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่มีอาการมีโอกาสหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ขอพักผ่อนขอให้นางนอน แต่นางไม่ยอมนอนประเด็นประเด็นไม่ยอมนอนเลยนอนก็นอนไม่ลึกเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็คิดอยู่ตลอดเวลาสภาวะความเครียดและกังวล
อันนี้ถือว่าเป็นหนักที่สุดสำหรับแม่มดดำไหมเพราะว่าแกแบบเห็น
เท่าที่ ใช่ใช่ใช่หนักหนักแบบเห็นเลยอ่ะ
อ่า
หนักแบบเห็นอาการเลยจริงๆอ่ะอาการป่วยต่างๆเนี่ยนางอ่ะบางครั้งนางมีแต่ว่านางไม่ได้มามาเห็นชัดนางก็นอนฉีดยาโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ครั้งนี้คือด้วยความเห็นชัดเพราะว่าต้องทำงานแล้วนางก็บอกว่าลูกน้องนางเยอะแล้วก็ทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังอ่ะนางไม่อยากให้ทุกอย่างมันสะดุด นางก็เลยยอมที่จะแบบทำแต่ในขณะนางยอมทำทุกคนอยากให้นางหยุดหยุดแป๊บนึงเบรกตัวเองเข้าโรงพยาบาลบ้างทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยไม่ยอม ไม่ยอมเลย
จริงๆเรามีกฎเหล็กให้แม่มดดำไหมแบบว่าขอสักสามวันแบบนอนพักเพื่อพักอะไร
ทำกับทำกับคุณมดดำไม่ได้ค่ะคุณชาคุณคชาภาไม่ยอมค่ะไม่ยอมเชื่อไหมวันวันที่ เป็นอาการหนักๆก่อนเข้าโรงพยาบาลน่ะยังต้องถ่ายงานเลยนะวันนั้นถ่ายถ่ายเควีโปสเตอร์ถ่ายถ่ายเควีหนังแล้วก็วันนั้นเสร็จแล้วก็มีถ่ายงานต่อที่บ้านเราก็นั่งงงเดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่แม่เออกูทำได้กูทำไหวอะไรอย่างเงี้ยทำได้ทำไหวแต่ว่ามันเรารู้ว่ามันไม่ไหว ร่างกายบางทีมันต้องยอมกระเทยไม่ใช่เหล็กบอกว่าแม่กระเทยไม่ใช่เหล็กเจ็บได้ป่วยได้อะไรอย่างงี้
เขาก็จะมีคนแซวว่าว่าคนรวยก็ป่วยได้
ป่วยได้แต่จริงๆแล้วนางโชคดีอย่างที่นางรักษาไว
อ่า
นางรักษาไวแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการฝังเข็มการฉีดยาการกินยาวันหนึ่งวันหนึ่งหลายตังค์นะแต่ว่านางก็รักษาตัวเองโดยโดยลูกๆที่เอ่อรอบรอบรอบเรียงรายเราดูแลนางอะไรอย่างเงี้ยใช้รอบตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ค่อยรักษากันต่อไปดูแลกันต่อไป
ใช่ ใช่ยังไงก็ฝากเรื่องเฟื่องนครด้วยนะคะวันนี้แต่ง
กลับเข้ามาได้
แม่อ้อยมานะคะแล้วก็ลูกชายแต่ละคนลูกสาวแต่ละคนนะคะยังไงฝากเรื่องเฟื่องนครนะคะฝากติดตามนะคะฝากให้โอกาสนะน้องใหม่ในวงการนี้ด้วยนะคะฝากเนื้อฝากตัวฝากหัวใจนะคะ
เออดราม่ามาได้เลยเนาะ
อะไรนะ
ดราม่ามาได้เลย
ดราม่าอย่าไม่ไม่รับดราม่าไม่ถนัดไม่ถนัด อะไรนะคะ ฝาก afteryum อยากกินใช่ไหมล่ะฝาก afteryum มีโอกาสเรียนเชิญนะสาขาไหนก็ได้นะคะขอบคุณค่ะ